ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ โอซอกชื่นชอบนักแสดงที่มีความใฝ่ฝัน เขาจะยิ่งรู้สึกชื่นชมความมุ่งมั่นของพวกเขาในการเลือกที่จะแสดงด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ อย่างไรก็ตามกับมูยองแล้ว เขารู้สึกได้ถึงสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเด็กคนอื่นๆ เขามีความสามารถที่น่าทึ่งมาก ศักยภาพอันมหาศาล ในฐานะผู้กำกับและนักแสดงรุ่น เจ้าหนูนี่ ฉันอยากจะปั้นพรสวรรค์ของเขา นักแสดงหน้าใหม่สู่ซูเปอร์สตาร์พันล้าน ตอนที่หก มูยองช่วยนั่งลงก่อนแป๊บนึง มูยองเธอมีความสามารถจริงๆนะ ครับ อ่า ขอบคุณครับ ฉันเข้าใจว่าอารมณ์ความรู้สึกตามสัญชาตญาณของนายเป็นข้อได้เปรียบอันมหาศาล ถ้าเกิดว่าฉันฝึกฝนให้นายเฉพาะส่วนที่สามารถฝึกได้เท่านั้น นายจะทำได้จริงๆ นายต้องทำได้แน่ เอ่อล้นไปด้วยความสามารถที่ไม่รู้จบ เขาเป็นแจ็คพอตจริงๆด้วย ถ้าเกิดฉันดึงศักยภาพที่ฝังไว้ทั้งหมดของเขาออกมาได้แล้วก็ เด็กคนนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนกันนะ อะไรกัน ทำไมเขาถึงลังเลที่จะพูดล่ะ ไม่ใช่ว่านี่ก็แค่คุยเล่นกันปกติหรอ ขอฉันพูดตรงๆเลยละกันนะ นายไม่สนใจที่จะได้รับการอบรมพิเศษภายใต้การดูแลของฉันหรอ การอบรมพิเศษ ฉันหมายความว่าฉันจะสอนแบบตัวต่อตัวให้นายด้วย นอกจากในชั้นเรียนปกติยังไงล่ะ มันจะเข้าใจง่ายกว่าถ้าเราเรียกมันว่าความสัมพันธ์ระหว่างที่ปรึกษาและผู้รับคำปรึกษาอะนะ ใช่ไหมล่ะ เขาไม่ปฏิเสธง่ายๆแน่ ข้อเสนอแบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆนะ อีกอย่างเขาจะได้เรียนการแสดงแบบตัวต่อตัวกับอัจฉริยะด้วย แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว เออ คือว่าอันที่จริงมันก็ยังมีอะไรกวนใจเขาอยู่งั้นเหรอ เอางี้ ฉันจะคิดแค่ค่าเรียนขั้นพื้นฐานเท่านั้น เป็นสามแสนวอนสำหรับคอร์สเรียนขั้นสูง ค่ะ ขอโทษนะครับ แต่ผมคงยังตัดสินใจตอนนี้ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ล่ะ นี่เขาคิดจะไปที่โรงเรียนอื่นเหรอ หาก ฉันมั่นใจมากแท้ๆ รีบไปกันเถอะ ช้าก่อนอย่าเพิ่งไป ฉันจะจัดชั้นเรียนแบบทดลองให้นายลองดูก่อนก็ได้ เขาต้องไม่ยอมพลาดโอกาสนี้แน่ๆ ระบบชั้นเรียนที่โรงเรียนการแสดง บี วี ก็จะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ จริงๆแล้วค่าเรียนมันแพงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ เงินขนาดนั้นผมจ่ายไม่ไหวหรอกครับ ขอบคุณมากครับสำหรับความกรุณา งั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ รู้สึกแย่จังที่ออกมาทั้งๆอย่างนี้ หลังจากที่ดูการสอนของเขาแล้ว มันคงจะมากไปสำหรับฉันจริงๆนั่นแหละนะ หรอ อาจารย์คนนั้นเขาดูชอบนายมากเลยนะ ฉันเองก็มาที่นี่เพราะละอองเกสร แต่ฉันก็ชอบอาจารย์และนักเรียนที่นี่ด้วย เรื่องเงินเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้แหละนะ เดี๋ยวก่อน อะ อะไรฟะนั่น หาหมูยอง หาหมูยอง ละ ละ เรียนฟรี ฉันจะให้เธอเรียนฟรีทุกคลาสเลย แล้วก็ถ้าเกิดมันไปได้สวย นายก็ช่วยโปรโมทโรงเรียนของเราฟรีๆเป็นการตอบแทนด้วย ครับ แบบนี้ก็ถือว่าแฟร์ๆกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหมล่ะ มัวแต่รออะไรอยู่เล่า รีบตอบตกลงก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจเร็วเข้า ในชีวิตนี้ฉันเคยได้รับความรักและความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนบ้างไหมนะ และฉันจะสามารถรับความรักขนาดนี้ได้อย่างหน้าตาเฉยได้ยังไงกัน เออ ก่อนอื่นเลยขอบคุณมากครับ แม้แต่ความรู้สึกขอบคุณมันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งอะนะ คิดซะว่ามันเป็นธุรกิจละกัน เราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม และเดี๋ยวก่อนครับ ผมเองก็มีข้อเสนอให้เหมือนกันครับ ไม่กี่วันต่อมา ผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากศพในอุโมงค์บงดงมันตรงกันครับ เดี๋ยวก่อน คีย์เวิร์ดในลายนิ้วมือคืออะไร ดี เอ็น เอ ครับ นี่ก็ผ่านมาประมาณสองสัปดาห์แล้ว ตั้งแต่ตอนที่ฉันได้เริ่มเรียนพิเศษกับอาจารย์ ลางดีจากละอองเกสรดูจะไม่ผิดพลาดเหมือนอย่างเคย และฉันก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นทุกๆวัน แล้วเธอก็ต้องพักหายใจตรงนั้นอีกครั้ง ฉันเองก็เพิ่งจะรู้ว่ามันมีเทคนิคในการอ่านบทด้วย มันมีหลายวิธีในการหายใจด้วยกะบังลม วิธีค้นคว้าข้อมูล การใช้กล้ามเนื้อบนใบหน้า และอีกมากมาย ผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากศพในอุโมงค์บงดงมันตรงกันครับ ถึงบทพูดจะเหมือนกัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องเน้นคำไหน หรือต้องเพิ่มอารมณ์เข้าไปมากขนาดไหน ความรู้สึกจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉันพูดประโยคเดียวมาหลายสิบครั้งแล้ว แต่ก็ไม่มีอันไหนที่เหมือนกันสักอันเลย อีกครั้ง ครั้งนี้ให้มีอารมณ์ร่วมด้วย นั่นน่ะไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกของนักสืบที่กำลังรายงานผลการสืบสวนที่เขาใช้เวลาตามหาตั้งหลายวันหรอกนะ อีกครั้ง คำที่ได้ยินมากที่สุดในชั่วโมงเรียนแต่ละวันก็คืออีกครั้ง บางคนอาจจะคิดว่ามันแปลก แต่ทุกครั้งที่ฉันได้ยินอาจารย์พูดว่าอีกครั้ง ฉันก็รู้สึกโล่งใจ ครับ ความรู้สึกพึงพอใจนี้คงมาจากการเรียนรู้และการสังเกตสินะ ใช่ไหม มันรู้สึกสนุกจริงๆ และมีประโยชน์มากๆเลย มันดูไม่ถูกต้องเลยที่ได้รับโอกาสดีๆมาแบบฟรีๆแบบนี้ เพื่อการแลกเปลี่ยนที่ได้เรียนหลักสูตรพิเศษ นี่คือเงื่อนไขของฉัน ผมไม่อยากเรียนฟรีอย่างเดียว ผมจะช่วยทำความสะอาดให้ด้วยครับ วันแรกที่ฉันได้เจอกับอาจารย์ ฉันได้รับโอกาสดีๆในการเรียนฟรี และเพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับความคาดหวังนั้น ฉันก็ได้คอร์สเรียนส่วนตัวในคาบเช้า และได้ทำความสะอาดห้องซ้อม จากนั้นฉันก็ได้เข้าเรียนปกติและก็ซ้อมอีกครั้ง การได้ใช้เวลาช่วงดึกฝึกซ้อมกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของฉันไปซะแล้ว ซึ่งเกิดขึ้นมากกว่าสิบครั้งต่อสัปดาห์ วันนี้เขาก็ขยันเหมือนกันสินะ ฉันรู้ว่าเขามีความสามารถ แต่ก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะทำได้ดีขนาดนี้ เขาว่ากันว่าอัจฉริยะไม่สามารถเอาชนะคนขยันได้ และคนขยันก็ไม่สามารถเอาชนะคนที่สนุกกับสิ่งที่ทำได้ แต่ถ้าเป็นอัจฉริยะที่ขยันและสนุกกับสิ่งที่เขาทำล่ะ สวัสดีครับ เข้ามาเลยครับ ไง อืม ยูซานมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นหรอ อืม ผลสอบเข้ามหาลัยออกมาแล้วล่ะ อ่า จริงสิ ผลสอบกำลังจะออกแล้วนี่